เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับการประชุม COP27 หรือการประชุมอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ก็เป็นความหวังสำหรับประชาชนทั่วโลกค่ะว่าผู้นำจะหารือกันได้และมีมาตรการออกมาเพื่อลดอุณหภูมิโลกนะคะ และปีนี้เป็นครั้งแรกค่ะว่ากลุ่มประเทศที่ร่ำรวยก็ได้บรรจุวาระที่จะหารือกันเรื่องการให้เงินชดเชย ประเทศที่ยากจนกว่าเพื่อที่จะแก้ปัญหาสภาพแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นครั้งแรกที่มีวาระเรื่องนี้ในการหารือกันค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ผู้นำราว 50 ประเทศ เดินทางถึงเมืองชาร์มเอลชีคประเทศอียิปต์เพื่อร่วมประชุมสุดยอดด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ COP27 ซึ่งการประชุมระดับผู้นำจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 7 และ 8 พฤศจิกายนนี้ คาดว่าจะมีผู้นำประเทศมากกว่า 100 คนเข้าร่วม 2 ใน 3 ผู้นำประเทศที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดของโลกอย่างจีนและอินเดียไม่เดินทางไปร่วมประชุม ขณะที่โจไบเดนผู้นำสหรัฐประเทศอันดับ 2 ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ของโลกติดภารกิจเลือกตั้งกลางเทอมจะเดินทางมาร่วมประชุมช่วงปลายสัปดาห์ วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียประเทศปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อันดับ 4 ของโลกและถูกวิจารณ์ว่าเป็นผู้ก่อสงครามและวิกฤตพลังงานของโลกจะไม่เข้าร่วมประชุม สำหรับไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวราวุฒิศิลปะอาชาและคณะเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประชุม นี่เป็นครั้งแรกที่หัวข้อการระดมทุน
Distinguished delegates, ladies, 27th session
100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี
of the Conference of the Parties.
จากประเทศร่ำรวยเพื่อชดเชยให้กับประเทศยากจนและประเทศที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถูกบรรจุอยู่ในวาระการประชุม หลังประเด็นนี้ได้รับการเสนอเมื่อ 30 ปีที่แล้วแต่ถูกปัดตกมาโดยตลอด เลขาธิการอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศย้ำความสำคัญของการนำหัวข้อการระดมทุนช่วยเหลือขึ้นพูดคุยบนโต๊ะเจรจา
This is a difficult subject area. It's been floating for 30 plus years. So that the fact that it is there as a substantive agenda item, I believe bodes well.
ประเทศร่ำรวยสร้างมลพิษมาในอดีตและประเทศขนาดเล็กประเทศหมู่เกาะและประเทศรายได้น้อยได้รับผลกระทบรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นที่มาของแนวคิดการระดมทุนเพื่อให้การช่วยเหลือประเทศที่ได้รับผลกระทบปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงและสร้างระบบเตือนภัย แต่ประเทศขนาดใหญ่อย่างสหรัฐชาติยุโรปบางส่วนและออสเตรเลียยังไม่เห็นด้วยต่อการก่อตั้งกองทุนดังกล่าว รัฐมนตรีต่างประเทศอียิปต์และประธานการจัดประชุม COP27 เรียกร้องประเทศร่ำรวยให้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา
ثانيا، إن الحالة الراهنة لجهود الحشد وتوفير التمويل المناخ تثير الكثير من الشواغل، إذ أن تعهد توفير 100 مليار دولار سنويا لم يجد بعد سبيله إلى التنفيذ.
ด้านผู้แทนแนวร่วมประเทศหมู่เกาะขนาดเล็ก ย้ำว่าไม่ต้องการให้มองว่าการนำประเด็นระดมทุนเข้าสู่ที่ประชุม เป็นเพียงการสงเคราะห์ประเทศขนาดเล็ก แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ภายในอีก2 ปีข้างหน้า การประชุมเริ่มขึ้นพร้อมๆกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมในหลายประเทศ แต่การเคลื่อนไหวในอียิปต์ไม่ค่อยมีให้เห็นมากนัก และเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกวิจารณ์ถึงการคุมเข้มและการกดดันอย่างหนักต่อกลุ่มผู้ประท้วง หลายคนถูกจับกุมไปก่อนหน้าการจัดประชุม กลุ่มเยาวชนจากอูกันดา สะท้อนว่าเขาคาดหวังอย่างมากสำหรับการประชุมด้านสิ่งแวดล้อมที่จัดในแอฟริกา แต่กลับถูกจับตาอย่างใกล้ชิดและห้ามเข้าไปในพื้นที่การประชุม ขณะที่การจับกุมอาลาอับเดลฟัตตา นักเคลื่อนไหวด้านประชาธิปไตยชาวอียิปต์สัญชาติอังกฤษมานานกว่า 10 ปี กลายเป็นประเด็นที่อาจจะชิงพื้นที่การประชุม เพราะหลังจากฟัตตาเริ่มอดอาหารประท้วงมาแล้วมากกว่า 200 วัน เขาเริ่มอดน้ำประท้วงเต็มรูปแบบ ในช่วงเดียวกับการเริ่มต้นประชุม COP27 ครอบครัวเดินทางมาอียิปต์เพื่อเรียกร้องให้ผู้นำประเทศ โดยเฉพาะริชีซูนัก นายกรัฐมนตรีอังกฤษ กดดันให้ทางการอียิปต์ปล่อยตัว ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน